อวกาศคือค่าคงที่ ไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำลายไม่ได้ มีมากมายมหาศาลถึง ตามวิทยาศาสตร์เขาว่าไว้เขาเรียกกันว่า Dark Energy มีทั้งหมดดูเหมือนว่า 75% นี่ไงเนี่ย Dark Energy ต่อมาคือ Dark Matter Dark Matter เนี่ย ลุงไม่แน่ใจสักทีเดียวนะฮะว่า กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ 15% หรือเปล่า 15ไหม 15% Dark Matter ก็คือ สสาร Dark Energy คือพลังงานมืด แล้วก็ มันมีว่าสสารมืดด้วย สสารมืดสสารมืด ดูมัน 15% หรือเปล่าไม่รู้เนาะ แล้วที่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย5เป็น10 7 8 9เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ มีเขาว่านะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเป็น matter สสารในจักรวาลแสนโกฏิจักรวาลนะเขาว่ามีอยู่ 4% เขาว่าหมดนะครับไอ้ตรงเนี้ยลุงจำไม่แม่นนะครับ มีใคร พอที่จำได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ง่ายๆคือตัวนี้คือพลังงานมืด ก็ impure พลังงานมืดเนี่ย เขาบอกว่าจะมีพลังงานมากมายมหาศาล ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เอาภาษามาใช้คือ พลังงานมืดกันแล้วกัน แต่สำหรับลุงบอกว่าเป็น space คืออวกาศ และก็เป็นค่าคงที่ ในเอกภพเนี่ยแสนโกฏิจักรวาล นะฟังลุงแล้วเอาสองหารเสมอนะครับเพราะว่าลุงไม่ใช่นักวิชาการนะครับ งั้น กลับมาถึง อย่าไปไกลไปกว่านั้น เดี๋ยวมันจะเละนะครับเอาว่าน้ำหยดแรก เนี่ยโลกใบนี้มันหมุนตามอะไร เห็นหรือยังหมุนไป เจอค่าคงที่ มันก็เสียดสีกันนั่นเองครับผม งั้นเสียดสีเกิดความร้อน เห็นไหมฮะ เกิดความร้อนมันก็รวมกัน ไฮโดรเจน2ตัว กับออกซิเจนอีก1ตัวซะ มันก็กลายเป็น น้ำเพราะในนี้มันเป็นไฮโดรเจนทั้งหมด มันมาจากดวงอาทิตย์ความร้อนความร้อนความร้อน ไฮโดรเจนเต็มไปหมดนะครับ นะ ไฮโดรเจนเต็มไปหมดครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนก็อยู่แถวเนี้ยฮะ มากมายก่ายกอง ลุงใช้สี ให้มันเป็นสี อ้างอิงดีกว่า ไฮโดรเจนก็คือสีฟ้าเนี่ยครับ อย่างเงี้ย มันก็มีเยอะแยะมากมายใกล้กลอง แล้วก็ซึมซับอยู่ในโลกใบนี้ด้วยครับไฮโดรเจนเห็นไหมฮะ ซึมซับในโลกใบนี้ด้วย ซึมซับใน โลกใบนี้ด้วย ก็คือความร้อนนั่นแหละจะคิดมาก ที่ใดมีความร้อนที่นั่นมีไฮโดรเจนจบ อย่าไปไกล จุดที่ไม่มีไฮโดรเจนเลยจุดที่ไม่มีความร้อนจุดนั้นก็คือ0 องศาเคลวินครับท่านอยู่ในศูนย์กลางจุดนั้นจะไม่มี0 องศาเคลวิน ลบ 273.15 องศาเซลเซียสที่เขาว่าเห็นไหม ลุงต้องโยนไปให้เขาว่าแหละครับอันนี้ลุงกำลังพูดถึงลุงกำลังพูดถึงลุงกำลังว่าอยู่เวลานี้เห็นไหมท่านใช้สองหูเอาสองหารเสมอนะครับ เมื่อเวลามนุษย์เสียดสีฉวีวรรณกัน ระหว่างออกซิเจนก็มีมากมายก่ายกอง ในโลกที่เนี่ยออกซิเจน เห็นไหมมันจะไปเหลือไหมเนี่ย อ้าว ออกซิเจน ออกซิเจน เขาเรียกว่าโอโซนยังได้วะจุดนี้ จุดเนี้ย จุดนี้โอโซนก็ได้เว้ย ออกซิเจนตั้ง3 อะตอมมันอยู่ในกลุ่มนี้ออกซิเจนมากมายก่ายกอง ไฮโดรเจนก็มากมายก่ายกองเมื่อเวลาหมุนเสียดสีไปน้ำหยดแรกจึงเกิดขึ้นณจุดนี้เท่านั้นเองครับท่าน โอเคนะไม่งงนะ งงตรงนี้ยุ่งนะเอาไปต่อไม่ได้นะ นี่ไงครับ นี่แหละคือน้ำหยดแรก ไฮโดรเจน2 ตัว2 อะตอม ที่เขาว่า นะครับ จบนะครับ นี่คือน้ำหยดแรกเกิดขึ้นตรงนี้ ใช้เวลายาวนานมันก็หลายหลายหยดก็มากมายก่อนจนกระทั่งเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร จบนะครับนี่คือน้ำหยดแรกทีนี้ ต่อมาหัวข้อที่2ลุงหงอกรู้ได้อย่างไร อธิบายมาส่วนนี้แล้วก็หวังว่าคงจะตามทัน นะ ลุงหงอกรู้ได้อย่างไร ลุงหงอกอธิบายสิ่งนี้มาทั้งหมด4ศาสตร์ ศาสตร์ที่1ก็คือธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ในที่แห่งนี้ไม่ใช่ท่าพระจันทร์และก็รังสิต แน่นอน หากแต่เป็นศาสตร์ของธรรมชาติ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  ไอ้ธรรมชาตินี่มันมีกลไกอัตโนมัติ นี่คือกลไกอัตโนมัติครับ อัตโนมัติไม่สามารถศึกษาได้ทางวิทยาศาสตร์ไม่มีทางศึกษาได้ ไอ้ตัวแรกที่ว่ามันเป็นอัตโนมัติ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มีผู้คนตามหลายยุคหลายสมัยกันมามันไม่มีคำตอบ เอา The God สร้างกันแล้วกัน นะผู้สร้าง The God ผู้สร้าง ไม่ต้องไปถามหาว่าใครสร้าง God อย่าไปถามตรงนั้น นะ ให้ถามว่าที่บอกว่าก๊อดสร้างผู้สร้างเนี่ยถามว่าสร้างมาแล้วนานเท่าใด เอาตรงนี้ต่างหากคนที่อธิบายเรื่องของผู้สร้างผู้สร้างหรือว่าพระผู้สร้างเนี่ยหรือว่าเดอะก๊อดสร้างเนี่ย นะ อย่าไปถามหาว่าใครสร้างก๊อด มันยิ่งไกล เมื่อเวลาสร้างแล้วใช้เวลานานเท่าใดลุงออกก็บอกแล้วเมื่อกี้นี่ เอาโมเลกุลของแข็งทั้งหมดมารวมกัน รวมกับโมเลกุลของน้ำรวมกับตองของอากาศนั่นคืออายุของโลกใบนี้นั่นคือ นานเท่าใดไปนับเองนะลุงไม่เกี่ยวนะเอาลุงรู้อย่างเดียวก็มาเล่าสู่กันฟังตามคำถามที่ว่านี้โอเคไหมครับ จบนะเอาละไปต่อ ลุงรู้ได้อย่างไรหนึ่ง รู้ได้โดย รู้เข้าใจดีศาสตร์ของธรรมชาติ ยืนพูดอยู่เนี่ยทั้งดุ้นเลยนะนี่คือธรรมชาตินะเกิดมาตามกรอบอ้างอิงของธรรมชาติล้วนๆไม่มีวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องเลยยกเว้นที่ใส่นี่คือวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เนี่ย ที่มือก็วิทยาศาสตร์ ใช่ไหม ที่สวมใส่นี่ก็วิทยาศาสตร์โอเคไหมครับ แต่โดยเนื้อในจริงๆคือธรรมชาติล้วนๆเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์มันน่าจะอยู่กองหนึ่งนะ เอาไว้ห่างตัว นะสำหรับลุงเนี่ยเอาไว้ไกลๆตัวลุง <laughs> โอเคไหม มาตัวนี้คือธรรมศาสตร์ธรรมชาติศาสตร์ธรรมชาติทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะรู้เรื่องราวของตัวเองทีนี้เอา ทีนี้ลุงบอกว่าลุงรู้จักตัวเองทีนี้ รู้ตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนของตัวเองนี่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมตามแนวทางของพุทธศาสตร์ที่ให้ไว้ มาแล้วสองศาสตร์แหละ เห็นไหม ศาสตร์ที่สองคือพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์นี่มันแปลว่าเป็นศาสตร์ของพระพุทธเจ้าให้ไว้แก่ประชาชนชาวโลกซึ่งไม่ใช่ศาสนานะครับ พุทธศาสตร์ ไม่ใช่ศาสนานะ <laughs> ศาสนามันเป็นบัญญัติ โอเคไหมครับ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นคือศาสนา พุทธศาสตร์ ไม่ใช่ นานะ 84,000 พระ 80,000 อะไร 4,000 ใช่ไหม 84,000 ใช่ใช่ 84,000 พระธรรมขันธ์ นั่นคือ ธรรมชาติล้วนๆในตรงนั้นนะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติเป๊ะ แต่ไม่ใช่พุทธศาสตร์ ถ้าศาสตร์พุทธเจ้าก็คือเรื่องของพระธรรม พระพุทธเจ้าค้นพบพระธรรมพระพุทธพระธรรม สิ่งเหล่านี้มีแต่พระอรหันต์จะรู้ตาม ถ้าไม่ถึงขั้นนั้นไม่มีสิทธิ์รู้ตามได้เลย แต่ก็มีการลดหลั่นเนาะ อรหันต์ อนาคา สกิทา แล้วก็โสดาบัน มนุษย์กลุ่มนี้ฮะจะรู้ตาม กลุ่มอื่นก็ไม่น่าจะ เข้าไปสู่ร่องรอยตรงนี้ได้ แต่ทั้งหมด มันก็ต้องปฏิบัติตัวตน รู้ตัวตนเข้าใจตัวตนเห็นตัวตนจนหมดตัวตนของตัวเราเองนั่นเอง ก็แปลว่าจะต้องรู้ความจริง3ประการทุกข์สมุทัยนิโรธ จึงจะรู้กับสิ่งที่ลุงกำลังเล่าตรงนี้ ครับส่วนมรรคมี8ข้อเอาว่างห่างไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอามารวมกันเนี่ยมันตีกัน ทุกข์สมุทัยนิโรธแปลว่าต้องรู้อดีตทั้งหมด ต้องรู้ด้วยอะไร พุทธศาสตร์ศาสนาพระเจ้าให้กับชาวโลก มีคำว่ามีตาทิพย์มีหูทิพย์นะครับเรื่องราวของอภิญญาทั้งหมดเลยครับ จึงจะรู้ตรงนั้นได้